วันนี้เรามายิงปลากันครับ ปลานิลเป็นฝูงเลยเห็นไหมครับ น้ำกระจาย คงโดนสักตัวแหละ
เราก็มายิงปลากันเช่นเคยครับผม วันนี้ปลานิลตัวน้อยๆขึ้นลอยปากจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ยิงหรือเปล่าวันนี้ แต่ปลานิลน้อยเยอะมากครับผม ไป ซุ่มปลากัน นี่ครับหมาย นี่ คลองยาวเลยนะครับ เราก็มาเดิน
อุ๊ย เราก็เจอปลาช่อนลอยนะครับ อื้อหือ ยังไม่ทันจะเล็งเลย มันก็ลงไปแล้ว เราก็มารอจ้องตัวต่อไปสิครับ มันจะขึ้นให้ยิงหรือเปล่า อื้อหือ บรรยากาศยามเช้านี่ สดชื่นมากเลยนะครับ อื้อหือ สูดบรรยากาศให้เต็มปอด สดชื่นจริงๆ ปลานิลเป็นฝูงเลยนะครับ มันลอยอยู่ใต้น้ำแต่มันยังยิงไม่ถนัด ยังไม่ชัวร์ อื้อหือ เห็นลำไรลำไร เราก็เลยขยับเดินไปใกล้ๆหน่อยครับผม กะจะจะชัดๆ จะได้ไม่พลาด เราก็ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ รอให้มันขึ้นมาชัวร์ๆ มันก็ยังเห็นลำไรลำไรอยู่นะครับ ยังไม่ชัวร์ แต่แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วครับผม จวกเขาให้ เรียบร้อยครับผม ดูกันอีกรอบครับผม ช้าๆ ชัดๆ เยี่ยม
โอ้โห โอ้ โอ้
ตัวนี้น่าจะพอได้นะครับ พอมันพาสาย พี อี แถออกขวาเลยครับผม ตอนนี้ก็ปั่นเข้ามาครับ แต่มันพาไปพันอุปสรรคข้างล่าง เราก็ต้องดึงมาก่อน ตัวดีนะเนี่ย สู้ดีด้วย ปั่นครับ ปั่นครับ ปั่นมา พันยาข้างล่างอีก ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ตัวนี้ตัวดีนะครับ ผมเห็นแล้ว มาลุ้นกันว่าตัวแค่ไหน นี่ ตัวใหญ่เลยทีเดียว
นี่ สายสวย
ตอนนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ผมยิงปลานิลไปนะครับ น่าจะตัวดีเลยทีเดียว
ขาด ยิงไป โดนปลานิลน่าจะตัวใหญ่อะมันดึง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 ไปพัน อุปสรรคใต้น้ำผมก็ดึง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  ปึ๊ด โอ้โหขาด